ทำอะไร
ฮัลโหลทำอะไรจ๊ะ
เล่นกับหมา
ซักผ้าเหรอลูก ซักเสร็จยัง
ยัง
ให้ซักให้ไหม
ฮะ
ให้ซักให้ไหม
ไม่เป็นไร
เอ๊ะอะไร ทำเองนะ แล้วก็ พี่พลอย เดี๋ยวตอนเย็นผ้าแห้งพี่เอามารีดเลยเด้อ พรุ่งนี้จะได้ไปกับเขาทันเด้อ โอเคนะ ฮัลโหล ฮัลโหลเจ้าหนูน้อย มาทำอะไรตรงนี้ เจ๊ มาเต้ <laughs> มานี่ก่อนเร็ว มานี่ก่อนเร็ว ชื่ออะไร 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 ใครมา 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 ใครแอบ ใครแอบ บุลี่ เอ๊ะ
เฮ้ย
ใครเรียก
แม่แต่หนูก็ยังอยากไปฝากตรงตู้อยู่ดีอะ
ทำไมอ่ะ
อยากอัพเลขบัญชีอะ
อ๋อ ได้สิ
แล้วก็อยากไปซื้อของกิน
ได้กี่พันละ
1,500มั้ง
กะ โอเค
มันถ้ามันเหลืออยู่ประมาณ200-300แม่ช่วยหน่อยได้ปะ
<laughs> ถ้านิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะไม่เกิน100อะได้
ไม่ก็สัก200ก็ได้
เออ ขอบคุณหรือยัง ขอบคุณแม่หรือยัง <laughs> อ่ะไปยัง ฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ทำอะไรกันอยู่ มานี่เร็ว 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 เออ ว่าไง ว่าไงลูก ว่าไง พูลี่ มานี่ก่อน มาหาแม่ก่อน ออกทีวีก่อนเร็ว ออกทีวีก่อน เร็ว แหมคันยิกยิก